สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตรวจวัด pH นะครับของ Hanna นะตัวนี้ เราเอามาตรวจน้ำเสียนะครับที่ระบบ septic นะครับ ระบบ septic ของเราก็จะมีน้ำเสียที่มาจากห้องน้ำนะครับ รวมถึงบ่อดักไขมันจากโรงอาหารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องแบบใหม่ ๆ เลยดูนะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราแกะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ test ด้วยนะครับว่าค่าความเที่ยงตรงของมันน่ะอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องไหมโดยใช้น้ำยา pH Solution 470 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะเลยนะ นี่พอแกะมาปุ๊บมันก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะการล็อกอย่างดีเลย พอแกะมาแล้วก็จะมีคู่มือของเขานะครับ เป็น manual วิธีการใช้งานนะครับ นี่ ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ Instruction Manual อันนี้ก็จะเป็น Electric Quality Certificate อันนี้ก็จะมีใบ cer มาให้ด้วยนะครับว่าได้ ตรวจ มาแล้วนะครับว่า ได้ค่าตามมาตรฐานจริงนะครับนี่ตัวนี้ก็สามารถเอาไปอ้างอิงกับพวก Auditor 14001 ได้ ครับ มีอะไรอีก ตัวนี้ อิเล็กโทรดมีน้ำยาอิเล็กโทรดมาให้ด้วย อิเล็กโทรดนี้จะเป็นน้ำยาที่เอาไว้ใส่ไอ้ตรงหัว probe นะครับโอเคนี่ก็เอกสารก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องแล้ว ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ Hanna HI 8424 pH Meter นะครับ ก็ลักษณะตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะฮะ มีตรงนี้เป็นจุดใส่ถ่านนะครับ ก็ต้องไข ก่อนแล้วก็ใส่ถ่านนะครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าใช้ถ่านอะไร ตัวนี้จะเป็นตัว น้ำยานะครับอิเล็กโทรดสำหรับ cleaning นะครับ ให้มา2ซองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาสำหรับ test buffer 7.01 นะครับ ตัวนี้น้ำยา test อันนี้จะเป็นน้ำยา test 4.01 นะครับ อันนี้ดีนะมีน้ำยา test ให้ด้วย แต่จริงๆมันควรที่จะมี 10 ด้วยนะ แต่ก็อย่างที่บอกผมซื้อขวดใหญ่มาแล้วนะครับ โอเค พอเราแกะมาแล้วเนี่ยเราก็จะมีหัวโคมอยู่ 2 อันนะครับ ก็จะเป็นหัวที่วัดค่า PV กับหัวที่วัดค่า pH ตัวนี้จะเป็นตัววัด pH ตัวนี้วัดค่า PV นะครับปลั๊กของมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่อย่างนี้นะ ไอตัวเนี้ยครับมันจะเป็นตัวสำหรับรักษาไม่ให้หัวโผล่นะครับ มันแห้ง เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเติมน้ำเพื่อให้มันเปียกอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนให้เข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูเสียบเข้าไปเลยนะครับ พอเราเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงปุ๊บเราต้องกดเปิดเครื่องก่อนเลยครับ พอกดเปิดเครื่องแล้วนะครับให้เราทำการดึง จุกนี้ออกนะครับ ดึงจุกนี้ออกแล้วก็วางไว้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการกดก่อนที่เราจะทำการตรวจวัดน้ำเสียให้เรากด คำว่า cal นะครับ cal ตรงนี้กด cal ก่อน นะครับก็คือมันจะบังคับให้เรา จุ่มใน ไอ้น้ำยา 7.0 นะครับ 7.01 คือน้ำยา solution 7 นะครับแล้วจุ่มเข้าไปเลย ครับหลังจากที่เราจุ่มเข้าไปแล้วเนี่ย เครื่องมันก็จะทำการอ่านค่านะครับ พอมันอ่านค่าเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมี เสียงเพื่อ confirm ให้เรานะครับว่ามันอ่านเสร็จแล้วนี่เสียงตืดนะครับแล้วก็จะมีคำว่า CFM เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ CFM เกิดขึ้นตรงนี้ให้เรากด confirm นะครับกด confirm พอเรากด confirm เสร็จปุ๊บระบบก็จะบอกว่าให้เราไป cal ที่ 4 อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ ไป cal ที่ 4 เลยนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับที่น้ำยา buffer 4.01 นะครับ เราก็รอครับ เนี่ยมันจะมี รูปเครื่องหมาย นาฬิกาทรายขึ้นมาทางซ้ายอยู่ว่าให้เรารอก่อนนะครับ นี่หน้าตาของเครื่องก็จะมีปุ่มประมาณนี้นะครับ on off blank hold นะครับอุณหภูมิปรับขึ้นลง cal select แล้วก็ CFM setup นะครับ4อาจจะนานนิดนึงนะครับก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง4นะครับเสียงดังเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นะฮะแล้วก็มีคำว่า CMF เรียบร้อยให้กดเลยครับ พอกดแล้วนะครับ ก็สามารถนำเอาไปตรวจวัดน้ำเสียได้แล้วนะครับจริงๆแล้วการ ตรวจวัดน้ำเสียเนี่ยเราต้องทำการล้างก่อนมันจะมีน้ำยาตัวนี้มาให้นะครับ น้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยา Electrode Cleaning Solution นะครับไอตัวเครื่องเนี่ยครับจุ่มเลยเอาหัวโผล่ทั้งสองหัวเนี่ยจุ่มเลย นะครับ ค่าที่ได้นะครับมันก็จะได้ แบบนี้นะครับเราต้องบอกก่อนว่าไอ้น้ำยา10ตัวเนี้ยคือผมอะทำการเทสหลายรอบแล้วแล้วก็มีน้ำอะไรเข้าไปผสมเยอะแล้วมันก็เลย ไม่ตรงเท่าที่ควรแต่ก็ใกล้เคียงนะครับนี่ ก็ค่าก็วิ่งมาถึงระดับ 9.9 กว่าละก็คือค่าที่ถูกต้องของมันเท่ากับ 10.01 นะครับ ตอนนี้มา 9.3 แล้วนะครับโอเค ในส่วนของข้างกล่องเนี่ยมันก็จะระบุไว้อยู่ครับว่าถ้าอุณหภูมิ ที่ 25 องศาหรือ 77 องศาฟาเรนไฮต์นะครับค่าที่ควรได้คือเท่ากับ 10.01 นะครับแล้วก็จะมีค่าต่างๆให้ ลดลงและเพิ่มขึ้นตามตารางนี้นะครับในกรณีที่ค่าน้ำเนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่ 35 องศานะครับหรือ 95 ฟาเรนไฮต์เนี่ยค่า pH ที่ตรวจวัดได้ก็เท่ากับ 9.92 นะตรงนี้เราก็สามารถดูความผันผวนของอุณหภูมิได้นะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ ได้ประมาณ 9.95 นะครับ 9.95 ก็ขาดอีกประมาณ 0.6 นะครับ9ขาดตอนนี้ขาด 0.5 แล้วเพิ่มมาเป็น 9.96 ละ นะครับ เรามาดูค่านะตอนนี้ก่อนว่า 9.96 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับ 30อากาศ 30 องศาเซลเซียสนะครับหรือว่า 86 องศาฟาเรนไฮต์36 86 ฟาเรนไฮต์นะครับ โอเคก็ใกล้เคียงนะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้ก็สำหรับเครื่อง Hanna นะครับรุ่น HI8424 นะครับ pH meter ตัวนี้ก็เราได้ทำการรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครั้งถัดไปเดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับ วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย